เห็นเป็นรอยเท้าสีทองเลยเหยียบตึ้มแล้วก็มีเสียงออกมาว่าพระพุทธเจ้าย่างบาทเอาเป็นคาถาได้นะได้ยินเป็นเสียง
ครับ
ก่อนมาก่อนมา
ก็มา
<laughs> หน้าวัด
ครับ
เห็นเห็นอดีตเจ้าวาดไปยืนทีแรกเราก็นึกว่าคน
อ๋อในรูปใช่ไหมครับอาจารย์
เออนั่นแหละพอเราเราก็ไม่รู้จักหรอกไม่เคยมาพอมาถึงปุ๊บเฮ้ยใครยืนอยู่
ครับ
พระไหนมายืนอยู่หน้าวัด
อ๋อ
เออเพราะเราหาทางเข้าวัดไม่เจอเราไม่เคยมาแต่เห็นพระยืนอยู่หน้าวัดเราก็เออมาพอกำลังจะเลี้ยวแกเดินหันแกเดินหันหลังเข้ามาในวัดอ่ะมีหมาตัวนึงเลยนะสีดำ
ครับ
เดินไปปุ๊บหายเลยเราไม่ใช่พระไม่ใช่คนละ
ครับ
นั่นนะ
เจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับในการสวดมนต์
จิตเข้าภวังค์ง่ายง่าย
อ
พอืจิตเข้าภวังค์เนี่ยเราทำให้จิตดวงนี้เป็นหนึ่งพอจิตดวงนี้เป็นหนึ่งเนี่ยเราใส่ให้เลยไปกระท่าโอมละรวยมะละรวยมะอะอุสิวังพมมาจิตตังมานิมาทองหนึ่งทอง
ม ของเสกเราใช้ได้ไหมครับ
โอ้แน่นอนใช้ได้
ใช้ได้
ใช้ได้เสกเต็มเลย
แล้วอาจารย์เจออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรบ้างครับในพิธี
ก็เมื่อกี้เสกปุ๊บก็เด้งแล้วอ่ะ
โอ้โห
<laughs> นั่งจับสายสิญจน์ปุ๊บก็เด้งแล้วแสดงว่าเสกแล้ว
เด้ง
อ่ามีมีเคจิเสกแต่เย็นนะ
อ๋อ
แกเสกเกี่ยวกับเรื่องร่มเย็นแก้เคราะห์กรรมได้อะไรได้ถอนวิบากกรรมถอนธรณีสารพกเหรียญนี้ไม่ต้องธรณีสารถ้าถ้าใครที่ไม่มั่นใจเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยไปแช่น้ำมนต์แล้วแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ทำน้ำมนต์ได้หลวงพ่อวัดพญาญาติแกเสกด้วยรัตนมาลาอ่าเราเลยหยุดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพระเราเราก็เลยหยุดแต่ว่าพอเสกสุดท้ายเนี่ยเห็นเป็นรอยเท้าสีทองเลยเหยียบตึ้มแล้วก็มีเสียงออกมา
อืม
ว่าพระพุทธเจ้าย่างบาทเอาเป็นคาถาได้นะได้ยินเป็นเสียง
ครับ
พระพุทธเจ้าย่างบาท
พระพุทธเจ้าย่างบาท
ปิดด้วยโมนะนี่เป็นนี่ผู้ยังขนลุกเลยได้ยินเป็นเสียงเลยเราก็เลยหยุดเลยเอาเป็นคาถาอาราธนาเหรียญได้
อาจารย์เห็นอะไรที่ไม่ใช่พระหรือว่าฆราวาสในพิธีนี้
ก่อนมาก่อนมา
ก็มา
<laughs> หน้าวัด
ครับ
เห็นเห็นอดีตเจ้าวาดไปยืนทีแรกเราก็นึกว่าคน
อ๋อในรูปใช่ไหมครับอาจารย์
เออนั่นแหละพอเราเราก็ไม่รู้จักหรอกไม่เคยมาพอมาถึงปุ๊บเฮ้ยใครยืนอยู่
ครับ
พระไหนมายืนอยู่หน้าวัด เออเพราะเราหาทางเข้าวัดไม่เจอเราไม่เคยมาแต่เห็นพระยืนอยู่หน้าวัดเราก็เออมาพอกำลังจะเลี้ยวแกเดินหันแกเดินหันหลังเข้ามาในวัดอ่ะมีหมาตัวนึงเลยนะสีดำ
อ๋อ ครับ ครับ
เดินไปปุ๊บหายเลยเราไม่ใช่พระไม่ใช่คนละ
ครับ
นั่นแหละแสดงว่าแกแกยังอยู่
ใช่ครับสรีระครับอ่าเป็นหลวงพ่อจุน
นั่นแหละแล้วก็ถามแล้วก็บอกว่าสังขารยังอยู่นะเออ
ใช่ครับสังขารยังอยู่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่
จุนเขา
ใช่ยังอยู่ยังอยู่แล้วก็นี่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ปู่เจ้าเขาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นคล้ายๆชีปะขาวก้าวผมเหมือนคนจีนเลยนะ
อ๋อ
ก้าวผมมวยเหมือนคนจีนเลย แล้วที่มือเนี่ยถือไม้เท้า อ่าแต่หัวนะเป็นนก เป็นหัวนกเป็นไม้เท้าคดไปคดมาแล้วเป็นหัวนก
อืม
แล้วก็มีผ้าพัน นะมีผ้าพันแล้วก็ไอหมาตัวนั้นอ่ะยืนอยู่ข้างๆ
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยปู่เจ้าเขาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ต้องไปสืบดูว่าชื่ออะไรใครใช้เหรียญเนี่ยดีมากเวลาเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยอาราธนาที่บทสุดท้ายที่เราได้ยินเลยพระพุทธเจ้าย่างบาทปิดด้วยโมนะเวลาเราอาราธนาเหรียญไปไหนมาไหนเนี่ยเหรียญรอยพระพุทธบาทใช่ไหมล่ะเราก็เลยหยุดเสกเลย
อืม
อืมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสูงแล้ว เรายังถือศีลไม่เยอะเท่าพระก็เลยหยุดเสก
แล้วเหรียญนี้จะใช้เด่นทางด้านอะไรครับ
โอ้ทุกเนี่ยหยุดได้หมดนะก็มันเปรียบเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยเหยียบลงไปแล้วที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองเนี่ยได้พระอาจารย์ลีเสกธรณีสารเข้าไปด้วยเรื่องอาถรรพ์ไม่ต้องกลัวแล้วก็เพศภัยพิบัติไม่มีหยุดเรื่องร้ายได้ทั้งหมดแล้วนำซ้ำเนี่ยความเจริญงอกงามก็ดีเหรียญเนี่ย ดีดีดีแน่นอนเรารับประกันเพราะว่าเราเรานั่งเสกปุ๊บเย็นสะท้อนเย็นกลับมาเลยแล้วเอ๊ะพระเหรียญใครเสกแล้วแน่
เจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับในการเสก
จิตเข้าภวังค์ง่ายง่าย
อ
พอืจิต
ม
เข้าภวังค์เนี่ยเราทำให้จิตดวงนี้เป็นหนึ่งพอจิตดวงนี้เป็นหนึ่งเนี่ยเราใส่ให้เลย นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะคือตัวกูอะคนทั้งหลายอุจจามนังมนุษย์เอ็นหน้าเมตตากรุณามุทิตาแก่กูสวะใส่กระท่ามงกุฎพระพุทธเจ้าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนามสังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ จะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออธิประสงค์พระเจ้าจงมาเป็นลูกตีเพชรโคงโคงอิสวาสุสุสวาอิพุทธปิติอิใส่กระท่าโอมละรวยมะละรวยมะอะอุสิวังปมมาจิตตังมานิมาทองหนึ่งทองทองสองทองโอมาจินดาเงินทองไหลมานิมามาใส่กระถาเรียกทรัพย์ไหมสมนามาสมนามนุษย์สามนุษย์ขุดกันนำเงินมานะชาลีติสิทธิลาโภนะโมพุทธายะนะเออกเลิกเลิกกงามยามก็ดีสีก็งามเหมือนพระพรหมผมก็งามคือพระอินทร์หน้าก็งามคือพระพุทธจะแลดูช้างอ่อนงาแลดูป่าก็อ่อนเงี่ยงอมละรวยงวยงงละไข่หลงไหลพักตายาน้องพวกพ้องบริวารไม่นำเงินมาให้สักวันให้มันบนหาเออแล้วพอจิตเราเป็นเขาผวังแล้วนะมันเหมือนมีเกาะพุ่งเข้าใส่เนี้ยเลี่ยนเนี้ยดีปล่อยพลังจิตมันเนี้ยยังไฟช็อตเลยนะฉะนั้นพระที่ปลุกเสกเนี่ยท่านจะต้องปลุกเสกตัวเองก่อน ปลุกเสกสถานที่แล้วก็ใส่มนต์ธรณีสารเนี่ย โอมเบิกหมาเบิกโอมเลิกหมาเลิกกูจะเบิกธรณีสารทวารและลักกูจะเบิกกาสักองคลักมนตา กูจะเบิกสะพานฝังหน้ากูจะเบิกคาถามหาบังนิตาประกอบด้วยวายโยย้อมพูดภายมูปีศาจมีอำนาจมายา กูจะเบิกเทวดามีฤทธิ์กูจะเบิกพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศกูจะเบิกตาเฉลียวเพชรเจ็ดชั้นกูจะเบิกแหวกลูกกันถักพิรอดหางช้างลางบางทำลูกพระปัจจุฝังเสกด้วยปัตมังย้อมยายำทำเป็นประจุประเจียดเป็นดอกตะกรุดพุทธจักรชักเลขยัน ตาทะแยงเป็นกำแพงเจ็ดชั้นกั้นการทางมนตาโอมเลิกหมาเลิกกูจะเลิกฟ้าแลเลิกดินสายสินห้วยหนองเลิกคลองน้ำไหลเลิกเขาไม้ใหญ่เลิกไผ่พฤกษาเลิกโอมทวาลามหาทวาลาโอมพุทธังกำจายธรรมังกำจายสังฆังกำจายโอมเบิกเบิกเลิกเลิกสมัย
บทบทเนี้ยดีนะบทเนี้ยดีเพราะ
ไอ้
อืม
ว่า เราเอาไปใช้เนี่ยคนคนบางคนที่ดวงตกเหมือนเราไปไหนก็ปลอดภัยร่มเย็นพระพุทธเจ้าไปกับเราด้วยบทเนี้ยดี
ครับ
เราจะเอามาใช้ตลอดแล้วถ้าเราได้ยินอย่างนี้เราถือว่าเป็น มงคลดีเป็นคาถาที่เขาให้มาในพิธีที่ถือว่าสุดยอดเนี่ยเราทำอะไรที่บริสุทธิ์แล้วมันจะได้งานแบบเนี้ย
แต่ว่ามาทำครั้งแรกครับ นะ ครับอาจารย์
ได้อะไรที่มันดูเรียบร้อย อะไรที่มันมันไม่มีอะไรที่ติดขัด
ครับ
ไม่มีหรอกนะนิมนต์พระได้ครบเร็วๆ หลวงพระอาจารย์เนี่ยอาจารย์อาจารย์ใจเนี่ย
ครับ
ไม่ออกจากวัดมานานมากแล้วยังงงเลยว่าแกมาในพิธีนี้นะ หลวงพี่ที่เป็นพระดูแล ยังบอกเลยเออมาได้เออโอ้
อ่าแล้วเลิกจันทร์สามสร้อยนี่มีดียังไงครับอาจารย์
เลิกเนี่ยถือเป็นเลิกที่ดีมากในเรื่องเงินทองโชคลาภ
อืม
ปลอดทุกอย่าง
ครับ
พระจันทร์เนี่ยคือการเงินพระจันทร์คือเมตตา
อืม
พระจันทร์คือความร่มเย็น
ครับ
เลิกจันทร์สามสร้อยเนี่ยเป็นเลิกที่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์
อื
เป็นเลิกตั้งเมืองนะ
ม ตั้งเมือง
อ่าจันทร์สามสร้อย
โอ้
ประเทศไทยอ่ะเจอวิบากกรรมอะไรก็อยู่รอดได้ตลอดเวลามาจากเลิกนี้นะ
อ๋อ
อ่า คนใต้เนี่ยวิชาเขาอ้อเรียกเลิกนี้ว่าล้างมือคอยท่าเลิกนี้ดีมาก
โอ้ อืม
เนี่ยเรามาเสกพระเหรียญอะไรเงี้ย มันจะทำให้เลิกที่เราได้เนี่ยมันทำให้วัตถุมงคลอ่ะมีฤทธิ์ไปตามเลิก
ครับ อื
มีฤทธิ์ไปตามเลิกร่มเย็น
ม
อืมสุดยอดนะสุดยอด
เคยได้ยินครับ
ดีแล้วดีแล้วทำไปทำไปทำไป
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อ่าดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่มาวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์
อ่า